ชื่อบาสนะคะจบ Inter Market นะครับแต่ว่าจบนานแล้วประมาณนึงแต่ว่าก็ยังทำพี่ได้อยู่จบปี 2011เนาะ ถามว่าชอบอะไรพี่จะบอกว่าชอบทุกอย่างในสิ่งที่เขาให้ แล้วเราได้รับอย่างที่เราคิดไว้
ก็ชื่อภูนะครับผมไปเรียน Renewable Energy จบปี 2019 ครับผมถ้าชอบอะไรก็คือรู้สึกว่ามันเป็นเมืองที่เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์มีหลากหลายกิจกรรมให้ทำ
ชื่อบุ๋มบิ๋มนะคะ จบ Data Analytics ค่ะ แล้วก็ที่ชอบก็คือเป็นเมืองที่ทุกคนสามารถอยู่ได้ผู้คน friendly ค่ะ แต่ที่ชอบที่สุดก็คือบูคานันสตรีทค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อการค่ะ เรียน Investment and Finance ค่ะ ที่ชอบก็ หลักๆก็เป็นเพื่อนคนไทยเรียน Finance ด้วยกันก็ช่วยเหลือกันมากๆ
ชื่อเตอร์ครับ เรียน Finance ครับ ก็สิ่งประทับใจก็ประทับใจเยอะมากครับ คิดว่าเลือกถูกนะที่เรียนอยู่นี้ครับ